Stay. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the back.
สวัสดีครับ เป็นวันสบายๆสำหรับหลายๆคนนะฮะ แต่ผมสบายมาก วันนี้ผมมาเบรกกาแฟเนี่ยฮะ กาแฟ ลาเต้ร้อนๆนะฮะ แล้วก็เค้กส้มของโปรดผมเลยนะ เค้กส้มนะ กาแฟด้วยกันไหมครับ แต่ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟ ไม่ได้เกี่ยวกับเค้กส้มนะฮะ เกี่ยวกับขั้นตอนการที่เรา ให้เงินมัน passive income ผมบอกฮะผมทำฟาร์มในโลกเสมือน หลายคนก็ตามอยู่ บางคนก็ยังงงๆอยู่มันยากครับนะ ท่านดูนะฮะ เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะ ท่านดูตามเมาส์นะ ท่านดูตามเมาส์นะครับนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมทำฟาร์มโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรนะฮะ มันทำมันเอง เรียกฟาร์ม เขาเรียก Decentralized อ่า Decentralized นะ Finance นะ การทำ farming หรือ yield yield farmer นะฮะ ห้ากระเป๋าเนี่ย อันนี้ที่ท่านเห็นดำๆเนี่ยนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นฟาร์ม ห้ากระเป๋าผมได้นะฮะ นะ แล้วก็บวกลาเต้ด้วยนะฮะ ลาเต้อีกหนึ่งกระเป๋า ทั้งหมดเป็นห้ากระเป๋านะฮะ ลาเต้หนึ่งกระเป๋า แล้วก็ A เอ ซี ที หนึ่งกับสี่กระเป๋า รวมแล้วผมมีกำไรเนี่ยนะฮะ จากการที่ passive income นะ คือผมไม่ไปทำนะครับ โลกเสมือน Metaverse อ่ะ มันทำงานมันเอง ผมมีรายได้ <laughs> นั่งเฉยๆเนี่ยวัน เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า บาท โอเคไหม โลกจริงก็ทำไป โลกเสมือนก็ให้มันทำไป นี่อันนี้คือใบเต็มนะฮะ บางท่านอาจจะดูแล้วงงนะ นี่คือเงินที่ผมดึงโอนเข้ามาเขาเรียกว่า harvest กับ claim harvest คืออะไรฮะ harvest คือตัดกำไรออกมาใช้ เนี่ยผมตัดกำไรออกมาใช้เนี่ย ท่านดูยอดไหมฮะ ดูที่เมาส์นะ เท่าไหร่ครับ วันนี้เนี่ย วันที่ อ่า ยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบแปด เนี่ย ดึงออกมานะฮะ เอาเฉพาะกำไรนะ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า บาท เข้าบัญชีเรียบร้อย มานั่งดื่มกาแฟ เห็นไหมอ่า ดังนั้น เจ็ดพันสามร้อย อันนี้ผิด ยี่สิบหก ผิด อันนี้เป็น ยี่สิบแปด นะฮะ อันนี้ผมขออนุญาต แก้ทีหลังแล้วกันนะ ผมมีรายได้จากการที่ผมทำฟาร์ม ในโลกเสมือนเรียก Metaverse เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า บาท ท่านว่าโอเคไหม โลกที่มันกำลัง disrupt โลกที่มันกำลังทำลายล้าง ใครที่รู้ก่อนเป็นผู้ทำลายคนที่ไม่รู้ โอเคไหมครับ ดังนั้นต้องปรับตัวและพัฒนา การที่ท่านหยุดอยู่เฉยในเรื่องความรู้ใหม่ นั่นคือการทำลายล้างตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับ